สวัสดีครับ ผมเซลล์ต้องนะครับ รีวิวมิราจตัวท็อป แต่งเต็มนะครับ ตัวนี้ฟรีดาวนะครับ คันนี้ลูกค้าไปจัดที่อื่นมานะครับ ไปจองรุ่นอื่นมาที่อื่นมา ปรับดาวยี่สิบ ยี่สิบห้าหมดนะครับ นะครับ ไม่ทั้งทั้งยี่ห้ออื่น แล้วก็ทั้งมิตซูด้วยกันเอง มาเจอเซลล์ต้องนะครับ ก็ดูแลให้ครับ เสียค่างวดงวดแรกครับ แล้วก็ออกรถฟรีดาวเหมือนเดิม ประกันชีวิตไม่โดนด้วยครับคันนี้ <laughs> อ่า ส่วนหนึ่งก็เพราะเครดิตลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดีมันก็จะแบบดีหน่อยครับ หรือถ้าเครดิตช้ำมาอะไรมาเซลล์ก็สามารถปั้นได้นะครับ แต่ไม่ได้ว่าทุกเคสมันต้องผ่านอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันต้องมีบ้างที่สะดุดหรือปรับดาวหรือต้องมีอะไรบ้างครับ แต่ถ้าลูกค้าให้ความร่วมมือช่วยกัน มันก็จะแบบเขาเรียกนะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับ ก็จะผ่านไฟแนนซ์ไปได้ง่ายครับ มาถึงคันนี้ คันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ ชุดแต่งแบบสปอร์ตท่อคู่นะครับ อ่ากระจังหน้านะครับ นี่มาดูกระจังหน้า กระจังหน้าจะเป็นขีดแดงอยู่แล้วเฉพาะตัวท็อปนะครับ นี่ข้างล่างก็จะแถมเป็นชุดแต่งมีขีดแดงให้ มันจะเข้าเซตกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight ทุกอย่างครบชุดเป็นตัวท็อปนะครับ อ่าเราดูข้างๆแม็กเป็นแบบลาย sporty นะครับ ตัวนี้เฉพาะตัวท็อปอย่างเดียวนะครับ พิเศษให้สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตข้างก็จะมีถีบแดง แถบแถบแดงนะครับ ให้อ่าตรงนี้ก็จะเป็นมีฟิล์มมีกันสาดมีอะไรครบชุดนะครับคันนี้ก็ของแถมแบบมาตรฐานที่โชว์รูมนี่อยู่แล้ว แต่จริงๆมันเป็นต้นทุนในการแถมนะครับนะครับ มีฟิล์มให้มีให้มีกระจกไฟฟ้า มี scuff plate นะครับ มีพวงมาลัย multifunction มาครบเลยคันนี้ครับเป็นนี้ตัวท็อปก็คือนี่ cruise control นะครับ ตัวนี้มีระบบช่วยเบรกนะครับ ช่วยเบรกเวลาที่เราเหม่อเหม่อเล่นโทรศัพท์หันมาทีรถช่วยเบรกให้มีการลื่นการถลายมีปรับกระจกไฟฟ้ามี push start smart entry นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเบาะหนัง สลับผ้านะครับ มันจะดูแบบสปอร์ตหน่อยนะครับ อ่าครับผม แล้วก็จะมีที่เท้าแขนเฉพาะตัวท็อปแบบเดียวนะครับ มีกล้องหน้า อันนี้ผมแถมไว้ให้กล้องบันทึกหน้า เกียร์ออโต้นะครับทางเราจะเดินสายไว้ให้ไอ้ที่เห็นพลุงพลังนิดนึงก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ รอให้ฟิล์มแห้งก่อนนะครับแล้วค่อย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 ไปติดไม่งั้นอ่าฟิล์มบานหน้ามันจะลอกเขาเรียกว่ามันจะแห้งไม่ทัน เพราะว่าเราจอดอยู่ในอาคารไม่ค่อยโดนแดดนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ขึ้นเขาลงห้วยได้หมดเลยครับ กล้องเดินสายไว้ให้แล้ว สวยงามนะฮะ นี่ภายในนะครับ ขับไปสวยหรูไม่อายใครนะครับมิราจตัวนี้ อ่ะ เราพามาดูข้างหลัง ด้านหลังก็จะเป็น อ่ะแป๊บนึงนะครับ พอดีช่างเขา ติดพรมไว้อ่ะข้างหลังก็จะเป็น เบาะหนังลายสปอร์ตแบบนี้นะครับ มี scuff plate ให้อะไรให้นะครับ นี่ซุ้มกันรอย ตัวนี้ตัวนี้จะมีข้อข้อข้อนิดนึงถ้าลูกค้าไปเปลี่ยนแม็กข้างนอกเพิ่มมา สปริงหลังมันจะอ่อนเวลาที่ลูกค้าขับไปเนี่ย จ้ำอ่ะมันอาจจะติดได้แต่ถ้าเป็นล้อที่แต่งจากศูนย์เราเนี่ยสปอร์ตเนี่ยเวลาจ้ำจะไม่ติดแต่ถ้าลูกค้าไปแต่งล้อแต่งขอบสิบห้าข้างนอกเนี่ยมันอาจจะมีติดบ้างไถบ้างอะไรบ้างอันนี้ต้องต้องอาจจะต้องเปลี่ยนสปริงใหม่ให้มันแข็งขึ้นนะครับพอมาดูด้านหลัง สปอร์ตยังไงท่อคู่ยังไง แนวแนวเดียวกับมินิคูเปอร์ครับที่มันท่อคู่ข้างหลังนะครับมีเสาอากาศข้างบนตรงนี้ถ้าใส่สติ๊กเกอร์หน่อยอะไรหน่อยก็จะคล้ายหล่อๆครับแนวอเมริกันเลยครับ เราเราเขาเรียกเราเน้นเน้นสวยนะครับแบบไหนที่หล่อสวยเราก็แต่งให้ลูกค้าหมดนะครับเป็นท่อคู่แบบนี้นะครับ ด้านหลัง มีเซ็นเซอร์ให้นะครับตัวนี้จะมีปุ่มเวลาที่เรากด กุญแจเขาเรียกแต่เวลาเปิดประตูฝาท้ายนะครับมีถาดท้ายให้ปกตินะครับมีชุด นะครับผมมีที่รองให้เฉพาะตัวท็อปนะครับเป็นแบบนี้ จะมียางอะไหล่ยกเลิกไปนะครับก็จะเป็นพวกช่วยชุดช่วยครับ ชุดช่วยเติมลมอะไรเงี้ยฮะ อ่าเนี่ยครับกล่องเก็บรองเท้าเก็บสัมภาระถ้าแบบรถได้ห้าประตูเนี่ยมันจะมีกลิ่นรองเท้าของผู้หญิงเข้าไปข้างในไอ้ตัวนี้มันจะช่วยแบบว่าไม่ต้องให้มีกลิ่นรองเท้าหรือกลิ่นอะไรเข้าไปข้างในก็จะมีถาดท้ายตรงนี้ให้ครับสองอันตรงนี้จะเป็น อ่านี้เอาไว้ตรง ครับไฟฉุกเฉินนะครับพวกไฟเสียบปลั๊กเสียบอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่าเขาเรียก ยู เอส บี ขออนุญาตขอโทษทีตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ระหว่างรอลูกค้ามามาจองรถแต่ลูกค้าก็เทแล้วเพราะว่าลูกค้าติดงานไม่ว่างนะครับพอดูรอบนี้อ่าลูกค้าจะดูว่ามันโฉบเฉี่ยวสวยมาก เห็นไหมครับ อยากอยากอยากจะแบบมีกล้องนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> รีวิวบ่อยๆก็จะซื้อกล้องมาให้เห็นหน้าค่าตากันหน่อยตอนนี้ก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีไม่มีมาเซฟี่เหมือนเขาครับเพิ่งหัดทำนะครับขออนุญาตนิดนึงนี่ฮะด้านนี้ก็จะเป็นยังไงฮะสวยกว้างนะครับ กว้างมากเลยครับมีกระจกไฟฟ้ามีอะไรทุกอย่างครบชุดนะครับ อ่า คันนี้เตรียมส่งมอบวันพรุ่งนี้ นะครับ ลูกเจ้าของ เจ้าของตื่นเต้นนะฮะ ให้ผมถ่ายรูปดูให้ทุกวันเลยนะครับตัวนี้เป็นมิราจตัวท็อปนะครับ ฟรีดาวนะครับผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทนะครับนี้ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็ก็ลองทักมาถามได้นะครับ วันนี้จบการรีวิวแค่นี้ครับวันนี้ยาวหน่อยอาจจะน้ำเยอะหน่อย ครับผมสวัสดีครับ